การปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยโควิด เมื่อรักษาตัวอยู่ที่บ้าน หนึ่ง ห้ามออกจากที่พักและห้ามผู้ใดมาเยี่ยมบ้าน เพื่อลดการแพร่เชื้อและการรับเชื้อ สอง ห้ามเข้าใกล้ทุกคน หรือต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร สาม แยกห้องพักและของใช้ส่วนตัวกับผู้อื่น หากแยกไม่ได้ ควรแยกให้ห่างจากผู้อื่นให้มากที่สุด สี่ ห้ามรับประทานอาหารร่วมกับคนในครอบครัว ห้า ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หากไม่ได้อยู่คนเดียว หก ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง เมื่อจำเป็นต้องสัมผัสของใช้ต่างๆ เจ็ด ควรแยกของใช้ห้องน้ำกับคนในครอบครัว แยกซักเสื้อผ้า ผ้าขนหนู และเครื่องนอนด้วยผงซักฟอก แปด ควรแยกทิ้งขยะติดเชื้อ เช่น หน้ากากอนามัย กระดาษทิชชู่ โดยทิ้งลงในถุงขยะสีแดงสองชั้น มัดปากถุงให้แน่น ฉีดพ่นด้วยแอลกอฮอล์ หากใช้ถุงขยะสีดำ ให้ติดป้ายว่าขยะติดเชื้อนะคะ และสิ่งสำคัญคือ ต้องรับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง หมั่นสังเกตอาการของตนเอง วัดอุณหภูมิทุกวัน หากอาการแย่ลง คือมีอาการหอบเหนื่อย มีไข้สูง จนไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ ให้รีบติดต่อโรงพยาบาลที่รักษาอยู่ และเมื่อต้องเดินทางไปยังโรงพยาบาล ให้ใช้รถยนต์ส่วนตัว สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หากมีผู้ร่วมเดินทางมาด้วย ให้เปิดหน้าต่างรถ เพื่อเพิ่มการระบายอากาศ เพื่อความปลอดภัยแต่คนรอบข้างนะคะ